ได้มาแล้วครับผม โอ้ น้ำมันลักกักครับ โอ้ย สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยครับผมกับช่องชื่นชอบ Channel ออกมาหาเลาะเหมือนเดิมครับผมหารังมิ้มครับผม เอ่อแล้วก็มีบางคอมเมนต์นะครับผมเขาเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าให้ผม ทำคลิป เกี่ยวกับการหามิ้มหน่อย ว่าการหามิ้มนั้นหากันแบบไหนหายังไงนะครับผม การหามิ้มของผมนะครับผมส่วนมากเลยนะ ผมก็ไม่ใช่มืออาชีพนะครับก็แค่ วันหยุดก็แค่มีโอกาสได้ออกมาหาอยู่หากินครับผม แต่สำหรับการหามิ้มของผมนะครับ ส่วนมากเลยครับผม ผมจะหาขับรถเลาะข้างทางครับผม ดูพุ่มไม้ดูป่าตามข้างทางที่ไม่กว้างมากเกินไปนะครับผม ป่าที่กว้างประมาณ สามสี่ เมตรครับผมพอมองเห็นทะลุอีกฝั่งได้นะครับผม และตอนนี้ที่ผมมายืนอยู่เนี่ยครับผมก็เป็นข้างทางเหมือนเดิมครับผม สังเกตข้างหลังผมไหมครับ เป็นป่าอีกหนึ่งป่าอีกฝั่งหนึ่ง แต่ป่าเนี้ยถูกไฟไหม้ครับผม ผมก็เลยคิดว่า นี่ครับหันมาอีกฝั่ง มิ้มจะต้องย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แน่นอนถ้ามีมิ้มมีผึ้งมันจะต้องย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ นี่แหละครับคือจุดสังเกตอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ แต่ข้างหลังนี้เป็นป่าใหญ่นะครับผมผมจะไม่เข้าผมจะไม่เดินเข้าป่าใหญ่ครับผมจะเดินเลาะข้างทางครับผม เลาะข้างทางไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะครับว่ามันจะมีมิ้มหรือเปล่าครับผม ไปครับลุยครับผม ตอนนี้เจอแล้วครับผมรังแรกครับผมเจอมิ้มแล้วครับรังแรกรังใหญ่พอสมควรครับผม นี่ครับอยู่ในพุ่มไม้นี่ครับผม พุ่มไม้ข้างทางครับผมดูครับข้างทางเหมือนเดิมครับผม แต่ข้างล่างนี้จะเดินลำบากนะครับผมมันเป็นร่องน้ำครับผม เดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับผมเดินข้ามไปฝั่งนู้น จะเดินเลาะตลอดเส้นเลยครับผมส่วนข้างหน้าเดินไม่ได้ครับผมเพราะมันเป็นร่องน้ำ ไปครับเดี๋ยวไปดูรังมิ้มครับผม นู่นนะครับรังมิ้มอยู่กลางจอแล้วครับผม ซูมให้ดูครับผม นี่ครับรังใหญ่ๆเลยครับผม ไปครับเดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นครับผม เพราะถ้าตัดฝั่งนี้คงลำบากแน่นอนครับผม เดี๋ยวเดินข้ามไปฝั่งนู้นครับผมโอเคครับสักครู่ครับผม นี่ครับรังมิ้มครับผม โอ้ รังขาวๆเลยครับ รังสวยครับผมหัวน้ำ หัวน้ำสวยงามเลยครับผม โอ้กว่าจะเจาะเข้ามาได้ครับผมมันมีแต่หนามครับผมหนามเล็บเหี่ยวทั้งนั้นเลย โอเคครับเดี๋ยวตัดครับผม ลุยเลย ได้มาแล้วครับผม โอ้ น้ำมันลักกักครับ โอ้ย หัวนี้นี่โอ้โห สุดยอดเลยครับรังแรกก็หมาแล้วครับผม เริ่มเทิมเลย ใหญ่คัก นี่ดูแขนผม โอ้โห ครับเดี๋ยวตัวออกแล้วดูกันอีกทีครับผม ดูครับผม โอ้ ปลาลักกักเลยครับผมหัวน้ำ ใหญ่มากครับผมใหญ่กว่าแขนผมอีก โอเคครับผม หากันต่อครับผม ดูที่ว่าหมายนี้จะมีอีกหรือเปล่าครับผม เจอรังล้างอยู่หนึ่งรังครับผม จะได้ยัง โอ้รังรัง พอเหมาะเลยครับไม่เล็กไม่ใหญ่แต่จะได้ล้างครับผม ไปเดินทางกันต่อครับผม เจอรังล้างอีกแล้วครับ โอ้ยอย่างนอนดิหมาได้รังล่างเนาะ หมายนี้เจอสามรังแล้วครับผม ได้มาหนึ่งลังครับสองลังล้างครับผม ไปเดินทางหากันต่อครับผม โอเคครับผม เดินสุดป่าแล้วครับผม สรุปนะครับ ป่านี้นะครับผม เจอมิ้มไปทั้งหมดสามลังครับผม แต่ได้มาแค่ลังเดียวนะครับผมเพราะอีกสองลังมันเป็นมิ้มล้างครับผม เสียดายเหมือนกันครับผม แต่ก็ถือว่ามีนะครับ เป็นไปตามคาด ไม่ผิดหวัง แต่อาจจะน้อยไปนิดนึงได้ลังเดียว สองลังก็ล้าง แบบนี้แหละครับ การหามิ้มของผมก็เหมือนการเดินสุ่มหาแล้วครับ มันไม่มีอะไรที่แน่นอนครับผม ไปครับ ไปหาหมายต่อไปกันดีกว่าครับผม เจอมิ้มรังที่สองครับผม อยู่ในกอไผ่ครับผม อีกหมายหนึ่งที่แนะนำนะครับผม อยู่ในกอไผ่ครับผม ถ้าเห็นกอไผ่นี่ เข้าไปเสี่ยงดูได้เลยนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ น่าจะมีแน่นอน กอไผ่เหมือนเดิมครับผม แต่อยู่ข้างทางครับผม ข้างทางเลยครับผมนะครับ ไปดูรังมีมครับผม อยู่ข้างในแล้วครับผม เดี๋ยวซูมให้ดูครับผม เห็นไหม นู่นนะครับดำๆอยู่กลางกอไผ่ กลางจอเลยครับผม มองไม่ค่อยชัดครับผม นะครับ เดี๋ยวตัดเลยครับผม นี่ครับผมลำมีมรังที่สอง มีมแกเราเด้อ โอ้ยมีมแก หัวหน้าหัวหน้าเป็นยังไง โป๊ด มาได้อยู่พี่น้อง น้ำปิดตาอยู่หัวน้อยๆ ไปตัดออกมาดูแล้วครับผม สักครู่ ตัดยากอยู่เลย โคนมันใหญ่ ได้มาแล้วครับผมหลังที่สอง น้ำพอได้อยู่ครับผม ไปครับผมเดินทางกันต่อครับ โอเคครับผม จบคลิปครับผม อากาศร้อนมากเลยครับวันนี้ ไม่ค่อยหมาเลยครับผมไม่หมาเลยวันนี้ สรุปก็เจอมิ้มทั้งหมดแค่สี่รังเองครับผม เจอมิ้มสี่รังแต่ได้มาแค่สองรัง อีกสองรังเป็นมิ้มล้างครับผม เหนื่อยแล้วครับผมร้อน กลับบ้านกันดีกว่าครับผม โอเคครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ